สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามา ชมบรรยากาศสวนหลังบ้าน หลังจากที่เราได้ ตัดหญ้าออกไปแล้วนะคะทุกคน มันก็ดู สะอาดขึ้นนะคะ ซึ่งหญ้าก็คือปล่อยไว้ แบบสูงมากไม่ได้ตัดสักที แล้วก็ มี มีแผนว่าจะตัดต้นอันนี้ทิ้งด้วยทุกคน นี่ต้นสูงๆเนี่ย สูงมากเลย ไม่ไม่รู้ว่ามันต้นอะไรนะ มันเป็นไม้สำหรับเฟอร์นิเจอร์ แต่ไม่ แต่ว่า มันไม่ดีต่อสวนของเรานะคะทุกคน เพราะว่าพืชชนิดนี้ มันจะแย่งอาหารของ พืชชนิดอื่น หมดเลย เพราะรากของเขาจะชนชัยไปทั่ว สวนเลยทุกคน เป็นพืชที่ แข็งแรงมาก มันจะเป็น มันเหมาะกับการปลูก ตามป่าตามอะไรอย่างนี้นะ อุ้ยทุกคน น้องแมว เป็นแมวสามสีด้วย ทุกคนเห็นไหมแมว แมว ดู ดูเขายื่นคอมาแมว เดี๋ยวขออนุญาตซูมนิดนึงนะน้องไปแล้ว สามสีขนฟูด้วยทุกคน น้องน่ารักมากเลย แต่น้องไม่ให้จับนะ น้องจะเป็นแมวจรไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เขาจะขึ้นกำแพงบ้านหลังนี้ ขึ้นไปแล้ว เป็นแมวสามสี ขึ้นไปแล้ว ตอนนี้ก็มีที่ว่างโล่งๆให้น้องแมวมาวิ่งเล่น อันนี้ก็คือต้น เอ่อ ต้นมะ ต้นมะกอกนะคะ ต้นมะกอก ต้นโอลิฟ แล้วก็โดนต้นไม้ชนิดนี้ แย่ง แย่งทุกอย่างเลย แย่งอาหาร แย่งแสงแดด แล้วก็ทำให้ต้น ก็เลยเอียงไปหาแดด เดี๋ยวเราก็จะตัดต้นนี้ทิ้งหมดเลย มีอยู่ประมาณเกือบเกือบสิบต้นนะ ปลูกไว้หนึ่งแถว ก็คือคิดผิดมากเลยที่เอาเขามาปลูกนะคะ ไม่แน่ใจว่าต้นไม้อะไรนะคะทุกคน มันไม่ค่อยชัวร์ แต่ที่นี่เขาก็มีชื่อเรียกของมันอยู่นะ เดี๋ยวจะจะบอกว่าเขาชื่อเรียกอะไร แต่หาภาษาไทยแล้วมันหาไม่ค่อย มันหาไม่เจอ ก็เลยไม่ไม่พูดดีกว่ากลัวมันกลัวมันจะไม่ถูกนะคะ ถ้าใครรู้จักต้นไม้ชนิดนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆ ดูลักษณะใบใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะทุกคน ลักษณะประมาณนี้ เป็นแบบนี้นะคะ ใครรู้จักก็บอกได้นะคะว่าที่ไทยเขาเรียกว่าอะไร มันโตเร็วมากทุกคนดู ต้นใหญ่ แต่มันไม่ดีตรงที่ว่าถ้าเราปลูกไว้ในสวนผลไม้แอปเปิลหรือเชอร์รี่อะไรของเรามันจะโดนแย่งอาหารไปหมดเลย เพราะว่ารากของมันแข็งแรงมาก รากของมันก็คือ จะชอนไชไปทั่วสวนของเราเลย นะคะทุกคน เดี๋ยวถ้าตัดเสร็จ มันโล่งสะอาดเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ชมอีกนะคะ เดี๋ยวนี้จะพามาดูต้นมะเดื่ออีกนะคะ ก็คือตอนนี้ก็คือยังมีลูกที่สุก เต็มเลย เดี๋ยวจะเก็บอีกสักตะกร้าหนึ่ง ไปไว้ทานเอง เพราะว่ารอบที่แล้วเก็บไปก็คือทานหมดแล้ว แล้วก็จะลองเอาไป อบลมร้อนดูสิ ว่ามันจะ สามารถแห้งได้ไหม เดี๋ยววันนี้จะเก็บไปอีกสักหนึ่งตะกร้านะคะทุกคน ดู นี่สุก สุกสวยมากเลย ก็คือสุกเยอะ โอ้ เต็มกิ่งเลยทุกคน นี่ ถ้าสุกแล้วสีมันก็จะออก ม่วงๆแบบนี้นะคะ ม่วงๆน้ำตาลน้ำตาลนะคะ อันนี้คือผลที่สุกแล้ว แต่มันก็คือ มันก็ทยอยโตทยอยสุก เอ่อ เรื่อยๆนะคะ จะไม่สุกพร้อมกัน ก็ดีนะคะทุกคนเราจะได้ทานทัน ถ้าสุกพร้อมกันหมดก็จะทานไม่ทันนะคะ อย่างคลิปที่แล้วเราบอกเขาขายกิโลละสิบห้าเลแต่วันนี้ไปตลาดมาทุกคน ไม่ใช่สิบห้านะ เขาขายกิโลละยี่สิบ หรือว่าประมาณห้ายูโรอ่ะ ถือว่าแพงนะ กิโลละกิโลละประมาณห้ายูโรนะคะ ในตลาดเมื่อเช้า ไปตลาดมาก็เลยไปดู ไปดูราคา นี่ กำลังดีเลย เนี่ยลูกประมาณนี้กำลังกำลังอร่อย เนี่ยทุกคน กำลังอร่อยเลยประมาณเนี้ย มีลูกหนึ่งโดน โดนนกเจาะละ เนี่ยค่ะ กำลังเก็บเลยวันเนี้ย แบบเนี้ย กำลังกำลังพอเก็บเลยค่ะทุกคนแบบเนี้ย เดี๋ยวจะเก็บสักหนึ่งตะกร้านะคะ นี่ นี่ก็สวย เก็บเอาไปสักหนึ่งตะกร้า ไปพาไปดูน้องแมวค่ะทุกคน จากพื้นที่รกๆก็ตอนนี้ก็คือโล่งแล้วนะคะ โชคดีที่ฝนไม่ตก อากาศร้อน ดินหญ้าพวกนี้ก็เลยแห้งเร็วแมว แมวแมว แมว แมวก็คือแมวจรนะคะทุกคน เขาไม่ค่อยให้จับ โอเค ไปละ โอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็คือพามาชม บรรยากาศสวนตอนที่ตัดหญ้า ไปแล้วนะคะ ก็คือโล่ง แต่ก็ยัง ยังหาที่เก็บหญ้า <laughs> ไม่รู้จะเก็บไว้ไหน ดูสภาพหญ้าแล้วก็พวกวัชพืชต่างๆ ก็คือกองเป็นภูเขาอยู่ตรงนั้นนะคะ ยังยังไม่รู้ว่าจะ เอาไปเก็บไว้ตรงไหน อาจจะทำเป็นปุ๋ยหมักตรงนั้นก็ได้ กองทิ้งไว้เดี๋ยวมันก็จะเน่าเปื่อยแล้วเราก็ค่อยเอามาใช้เป็นปุ๋ยหมัก นี่ค่ะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปเอาตะกร้ามาเก็บ เอ่อมาเดื่ออีกสักหนึ่งตะกร้านะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ